สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านผมก็ได้ขี่อีแก่นะฮะมาทุ่งนาลุงวันนี้ ตอนแรกว่าจะขี่3 ล้อ แล้วเปลี่ยนใจไปขี่2 ล้อ แล้วเปลี่ยนใจมาขี่ไอ้แก่ นะ FC พอตัวเลือกมันเยอะ <laughs> ตัวเลือกมันเยอะมันก็ไม่รู้จะขี่คันไหนมานะฮะเพราะว่า รถเนี่ยถ้ามันเราไม่ขี่เนี่ยมันจะพังนะทุกท่านไอ้คันนี้ก็กลัวมันพังคันนั้นก็กลัวมันพังนะ ก็เลย เดี๋ยวทยอยขี่ไปให้มันครบทุกคัน เพราะว่าคันนี้เดี๋ยวเอาไปมอบให้กับหลานนะ FC ไปส่งต่อให้หลาน คันนี้ไม่ขายนะฮะส่งต่อให้กับหลานนะ FC ทุกท่าน ให้หลานเอาไปใช้ประโยชน์นะฮะ คันนี้ไม่ขายนะครับ ซึ่งอันที่จริงขายมันก็พอได้อยู่10,000 20,000นี่ นะมันก็พอใช้งานได้อยู่ เอาไปล้างดีๆนะทำสีใหม่เนี่ยมันก็ขายได้อยู่นะ FC เพราะว่าเครื่องมันดีนะ ไม่เคยพังเลยนะ เครื่องไม่เคยพังนะ2 ปีใช้มาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ FC มีแต่แบตหมดอย่างเดียว นะครับ <coughs> อ่ะ นะครับ ก็เล่าให้ฟัง
มีรถคันใหม่มาอีกแล้ว
รถคันใหม่รถคันใหม่
โอ
รถ้คันใหม่
ได้รถคันใหม่มาอีกแล้ว
<laughs> โอ้โห มาแต่เช้ากันเลย
แต่เช้านะคะเตรียมตัวทำกับข้าวไปที่นา
วันนี้ไปดำนาบ่
วันนี้ก็ไปดำนาอีกนะคะเมื่อวานก็ไป
โอ้ วันนี้ไปดำนานะท่านผู้ชม
วันนี้นะคะเขาจะเอาก้ามาจากกกอกอีก
อ๋อเอาก้ามันเหลือเยอะเลยบ่
เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก้าก็ประมาณ100 มัดนี่แหละเขาบอกว่า
เหลือก้าประมาณ100 มัด
ก็ยังไม่มาจากกกอกเลยนี่ย่าที่บอกว่าจะเอามาวันนี้
เหลืออีกประมาณ100 มัดเนี่ยนะเสร็จ
เมื่อวานกล้าออกลูก <laughs>
แล้วตอนนี้มันหมดดำหมดแล้วบอกของเมื่อวานนะ
ดำหมดแล้ว
อ๋อเหลืออีกประมาณ100 มัดก็คงจะไม่เต็มวันใช่ไหม
ก็คงจะเสร็จเพราะว่านาคุณลุงก็เกือบจะเสร็จแล้ว เพราะว่านับเมื่อคืนเขาว่า90
เพราะ
มัดก็เลยไปพอไปดำได้สองทุ่งแล้วก็ ไปนับดูอีกก็ยังเหลือ92 มัดเมื่อวาน <laughs> ก็เลยดำได้ห้าทุ่งเนาะมันเป็นทุ่งแบบมันไม่ใช่ได้เนาะมันนาคุณลุงมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ แต่ก็ดำเสร็จแล้ว แล้วก็มันยังไม่เสร็จเหลืออีกไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะบ่
แล้วก็ย่าชีก็ว่าจะเอาต้นกล้ามา จะพากันไปดำ
น่าจะสายๆอ่ะเนาะ
วันนี้ก็จะแล้วเสร็จแล้วเพราะว่ามัน
เอาอันที่ดำไปเมื่อวานก้าหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเหลือประมาณ
อ๋อแสดงว่ารอก้าใช่ไหม
3-4 มัดนี่แหละเพราะว่ามันประมาณนั้นเนาะก็เลย
อ๋อ
กล้าไม่พอ ว่าจะไปถอนแต่ก็ได้ยินเขาบอกว่าจะเอามาที่กกอก
แสดงว่าวันนี้ก็ต้องรอยายชิมาก่อนถึงจะไปดำ
จะไปดำ
อ๋อโอเค
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
น่าจะไปทันอยู่เพราะว่าเมื่อวานไปอยากไปอยู่แต่ว่าไปไม่ทันเพื่อน
ถ้าเราไปคนเยอะมันก็ไม่นานเนาะกล้าประมาณแค่นี้โอ้ดำแค่
ไม่ถึง20 นาทีไม่หมดแล้วมั้ง
ก็ <laughs> แต่น้ำมันแข็ง
อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเจ้าจำทางไปได้ไหมเนี่ย
ก็
จำได้ไหมถ้าเกิดคอยพาไปจากตรงนี้ไปโน่นนะ
ก็พอจำได้อยู่
พอจำได้ <laughs> อุ้ยไม่ค่อยมั่นใจเลย
ไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะมันก็มีซอยมีอะไร
โอ้ตายแล้ว
ก็เลี้ยวเข้าไปแล้วก็เลี้ยวไปอีก
นั่นน่ะ
มันก็จำได้อยู่
จำได้อยู่นะ
เพราะว่าไปเมื่อวานเนาะ ไป2 วันแล้ววันคืนก็ไปเมื่อวานก็ไป
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไปไม่ทัน ถ้าไม่มีใครไปด้วยเลยจะหาคนนำทางไปสักคนหนึ่ง
ก็ได้เข้าไปก็มันก็ เห็นเลยแหละบ้านหลังนั้นแล้วก็
เพราะคอยอยากจะไปอยู่คอยจำไม่รู้จักทางคอยไม่เคยไป
ไม่ค่อยจำเนาะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยจำคอยไม่เคยไปเลยนะ
โอ้ถ้าไม่เคยไปไม่ถูกแน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็นวัก
ที่วังเยี่ยมบ้านลุงเสือภาษาบ้านปู่ผ่องไม่เคยไปเลย
โอ้ถ้างั้นก็ไม่มันก็หลงแน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ
ถ้าเคยไปก็จำได้คร่าวๆอยู่ก็โอเคอยู่วันนี้ไม่เคยไป
ขนาดพี่จันหอมเคยไปแล้วก็ยัง ได้ถอยเข้าถอยออกว่าซอยนี้ไม่ใช่ไป มันก็มีหลายซอยเหมือนกันไป
จะได้ไปดำนาช่วยกันวันนี้ นะครับ นี่นะ FC อาจจะเอาอีแก่ผมไป นะครับไปดำนาวันนี้เพราะงานเกี่ยวกับการเลอะเทอะเนี่ยจะเอาอีแก่ไป <laughs> นะครับ ขับอีแก่คอยไปพี่น้องเลย นะครับแจ๋วอยู่ได้พี่น้องเลย ถ้าเราไม่ขับมันทุกวันแบตมันจะหมดนะ FC แบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยนต์มันจะหมด มันหมดไปซื่อๆนี่นะ ถ้าเราไม่ได้ขี่เราต้องถอดแบตมันออกเนาะ มันก็โอเคอยู่นะ FC ทุกท่านนะ ไม่ได้ขี่นานมันก็ใช้งานได้อยู่ รู้สึกว่ายางมันจะแฟบๆไปหน่อยนึง แต่มันก็ตึงอยู่เนาะ ข้างนี้อ่ะข้างนี้ก็ตึงอยู่ ข้างนี้ทำไมดูแฟบๆวะ นะตึงอยู่เนาะ ถ้าเติมลมถ้าเติมเต็มมากมันจะไม่ดีมัน จะไม่นิ่มนะ FC เดี๋ยวจะต้องเอากรงออกนะ FC เอากรงน้องหมาออกนะเพื่อส่งต่อให้กับหลานเอาไปใช้นะฮะให้หลานเอาพาคุณพ่อคุณแม่ไป หาหมอหาอะไรก็เอาคันนี้เลยไป นะที่บ้านก็มีนะที่บ้านก็มีรถกระบะ1 คันนะ FC แต่ว่าเผื่อจะเข้าเมืองเข้าอะไรก็ขับรถคันนี้ไป แต่มันก็ไม่มีแอร์หรอก <laughs> มันก็เหมือนกันเลยขับรถกระบะกับคันนี้ นะครับไม่มีแอร์เหมือนกัน นะครับก็แต่ว่าคันนี้ประหยัดนะ FC อันนี้คือพูดเล่าให้ฟังไม่ใช่ชมมันนะ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันกว่ารถ คันใหม่นะ FC รถคันนี้ประหยัดน้ำมันกว่า นิสสันมาร์ชที่ผมขี่นะ จริงนะครับทุกท่าน ผมเติมน้ำมันจากเตางอย ผมเติมที่ปั๊มเตางอย500 บาท เติมมา500 บาทมาถึงตรงนี้ ยุบไม่ถึง1 ขีดนะ FC เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าน้ำมันที่ผมเติมนะมันเท่าไหร่ นี่ เอาให้ดู นี่นะทุกท่านท่านผู้ชม ผมเติมน้ำมัน500 บาทมันอยู่ที่ประมาณ เนี่ยตรงเส้นขาวเนี่ย อยู่ตรงเส้นขาวขับมาจากเตางอยนะมาถึงจำปาดงขับมาแล้วที่ทุ่งนาลุงอีกมันเหลืออยู่เท่านี้ FC แสดงว่าผมเติมมา500 บาทเนี่ย สามารถขับไปกลับที่เตางอยได้ประมาณ3 รอบนะฮะรอบละ100 บาท100 กว่าบาท รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากประหยัดกว่าคันนิสสันมาร์ชที่ผมขี่นะ FC เนี่ยเติมมา500มันอยู่ที่ขีดนี่แหละตอนแรกมันเหลืออยู่ขีดนี้ เหลืออยู่ตัว E เนี่ยเหลืออยู่ขีดขาวตัวนี้ ผมเติม500 บาทมันขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วขับมามันเหลืออยู่เท่านี้ ขับมาจากเตางอยนะครับมาถึงจำปาดงเนี่ยหมดไปนิดเดียวนะครับ มันหมดไปนิดเดียว ผมก็เลยเอ้าทำไมรถคันนี้มันประหยัดกว่ารถคันนั้นเนาะซึ่งปกติรถคันนั้นเติมไป500 บาทเนี่ย มาตรงนี้หมดพอดีเลยนะครับ500 บาทนะรถคันเล็กนะขับมาเนี่ยมันจะหมดนะมันจะหมดพอดีเลยแต่รถคันนี้มันเหลือ FC มันเหลือเกินครึ่งเลยนะครับผมก็เลยงงเอ๊ะรถคันเก่านี่ทำไมมันประหยัดน้ำมันจังเลยวะมันแปลกดีนะ FC มันประหยัดน้ำมันมากเลยข่อยเงือดแหมเติมน้ำมัน500 บาทคือกันทั้งที่น้ำมันตอนนี้มันก็สูสีกันนะตอนนั้นผมเติมลิตรหนึ่ง35 บาทเอ้ย38 บาท39 บาท39นี่แหละตอนนี้มัน38 บาทมันก็ห่างกันแค่บาท2 บาทนี่นะมันได้เพิ่มมาประมาณนิดเดียวนี่แหละนะครับแต่รถคันนี้ประหยัดกว่าเยอะเลยถ้าใครอยากจะได้รถประหยัดน้ำมันนะผมแนะนำรุ่นนี้ใน FC ทุกท่านไปหาซื้อไว้เลยประหยัดนะครับประหยัดนะฮะ500 บาทนี่ขี่ไปโลดบ่มีหมด500 บาทไม่น่าเชื่อว่ามันจะไปได้ขนาดนี้เนาะตอนแรกผมกล่าวว่าเติม500 บาทมันต้องแวะเติมอีกแน่ๆไม่นะ FC รถทั่วไปนี่ไม่ได้นะอย่างเช่นรถพี่อนุวัฒน์เนี่ย1,000 กว่าบาทใน FC กว่าจะมาถึงตรงเนี้ยหมดน้ำมันไป1,000เลยนะอ่ะก็เล่าสู่กันฟังนะ